นะ
แดกมันจืด
ไม่ได้
เนี่ย
ไม่เม็ด
สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก วันนี้ก็วางอวนอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> กำลังวางอวนอยู่ กำลังทำริก มาน ทำมานทำอะไรกันเนี่ย โยกมาคู่เต็มหมดเลย อวนวางอวนเป็นรอบเป็นวง ไม่รู้ปลายังไม่ได้กินหรือเปล่านี่ ดูนกนางนวลก็กินปลามา การวางกำลังฟาดห่วงฟาดลายมานขึ้นมา แล้วก็ปลามันจะหุบรวบปลาเข้าไว้แล้วก็จะอยู่ แล้วก็เอาห่วงขึ้นมาตั้งบนเรือ แล้วก็พลิกเนื้อขึ้นมา ปลาก็จะอยู่ในนั้นน่ะ เราก็ไปก่อน <laughs> ไปทำงานมาเสร็จดู 5 โมงกว่าแล้ว มีปลาไหม ของเราก็ได้เท่านี้วันนี้ ปลาซิวทะเล ปลาซิวทะเลเนี่ยเขาเรียกว่าปลาซิวทะเล มันก็เนื้อหนังตัวเหมือนกันแหละ แต่ว่าเนี่ยมันอยู่ในทะเล ก็เลยเรียกปลาชิงช่าง ปลากระตะ <laughs> ถ้าอยู่ดอนเนี่ย ปลาดอนเนี่ยก็เรียกปลาซิวนั่นแหละ เนี่ยเราต้มใส่เกลือใส่น้ำเค็ม เราต้มสุกแล้วเนี่ย ต้มสุกแล้วเราก็เอาไปเข้าโรงอบ บางคนก็เอาไปตากแดดตากอะไรให้แห้ง แล้วเราก็ส่งทางประเทศนอกของเขา จะส่งไปมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ จีน บรูไน ไต้หวัน ไปทางนั้นแหละที่เราส่งไป ปลา บ้านเราก็ไม่ได้กินเท่าไหร่ ที่จังหวัดนี่แพงเนี่ย โล 200 กว่า พักผ่อนครับ ไปหาปลาที่อื่นก่อน ปลาที่เนี่ยมัน <laughs> วางแล้วไม่ได้วันเนี้ย ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ เห็นคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องทำมาหาแดก สวัสดีนะครับ